หน่วยที่ แปด การวิเคราะห์และแปลความหมาย การวิเคราะห์ การแยกแยะองค์ประกอบต่างๆ ของข้อมูลหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ แยกแยะข้อมูลที่สำคัญออกจากข้อมูลที่ไม่สำคัญ ค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลต่างๆ การตั้งคำถามเพื่อเข้าใจสาเหตุและผลลัพธ์ ใช้เครื่องมือและเทคนิคต่างๆ เช่น สถิติ หรือการวิเคราะห์เนื้อหา การแปลความหมาย คือการทำความเข้าใจและอธิบายความหมายของข้อมูลหรือเนื้อหาที่ได้รับมา หนึ่ง จะต้องพิจารณาความหมายในเชิงลึก ไม่เพียงแค่การแปลตรงตัว สอง ต้องพิจารณาความสัมพันธ์ของคำหรือเนื้อหาภายในบริบทนั้น สาม อาจต้องใช้ประสบการณ์หรือความรู้เพิ่มเติมในการตีความให้ถูกต้อง
การตีความหมายของข้อมูล เมื่อได้จัดทำตารางข้อมูลแล้วนำไปวิเคราะห์ทางสถิติแล้ว ต่อจากนั้นก็จะนำไปตีความหมายหรือแปลความหมายของข้อมูล ในปัจจุบันมีการนำเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดตารางและค่าสถิติต่างๆ จะถูกพิมพ์ออกมาพร้อมกัน บางครั้งผู้วิจัยก็จะประสบปัญหาในการตีความหมายข้อมูลเหล่านี้ให้ถูกต้อง ก่อนจะตีความหมายของข้อมูลว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรหรือไม่ เพื่อสรุปความและคำอธิบายต่อไป หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร สอง ความสัมพันธ์เกิดจากการเก็บข้อมูล หลักในการพิจารณาในการแปลความหมาย หนึ่ง แปลความหมายด้วยความซื่อสัตย์ สอง ต้องแปลความหมายด้วยความละเอียดรอบคอบ สาม ต้องแยกแยะให้ออกว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล สี่ การวิเคราะห์ข้อมูลควรยึดหลักวิธีง่ายๆ ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัย